ของที่อยู่อาศัยยังเป็นสิ่งสำคัญลำดับต้นๆในชีวิตของเรานะคะ ยิ่งในรูปแบบของสังคมเมืองจึงเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ความสะดวกสบายเป็นอันดับแรก เมื่อความต้องการของธุรกิจนี้มีสูง จึงทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็วค่ะ ทางไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์จึงมองเห็นความสำคัญของการทำธุรกิจนี้ และคิดว่าคนที่ต้องการอยากรู้ขั้นตอนของการเริ่มต้นธุรกิจอย่างจริงจัง จะต้องเริ่มต้นอย่างไร นอกจากความพร้อมเรื่องเงินแล้ว ยังมีรายละเอียดที่นอกเหนือจากนั้นที่จำเป็นอีกค่ะ มาดูพร้อมกันเลยค่ะ ต้องเข้าใจความหมายของอพาร์ตเมนต์กับหอพักกันก่อน อพาร์ตเมนต์คืออาคารที่พักอาศัยที่ผู้อยู่อาศัยต้องเช่าพักเองค่ะ โดยกรรมสิทธิ์ทั้งผืนดินและทั้งอาคารเป็นของเจ้าของคนเดียวเท่านั้น และต้องจดทะเบียนในรูปแบบของนิติบุคคล อพาร์ตเมนต์จะมีหลายเกรดให้เลือกค่ะ ส่วนมากค่าเช่าจะแพงกว่าหอพักพอสมควร และหอพักมีลักษณะคล้ายอพาร์ตเมนต์ค่ะ แต่มีข้อที่แตกต่างกันคือ ส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะของการให้นักศึกษาเข้าอยู่ตามกฎหมายจะเรียกว่าหอพักได้ต้องมีนักศึกษาอยู่อาศัยตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป หอพักไม่จำเป็นต้องเป็นตึกเท่านั้นค่ะ อาจจะเป็นห้องแถวธรรมดา หรือขึ้นอยู่กับงบก่อสร้างและความกว้างของพื้นดินเป็นหลักค่ะ สิ่งสำคัญที่จำเป็นต้องรู้ก่อนเปิดธุรกิจอพาร์ตเมนต์ 1. ต้องดูว่าพื้นที่จะก่อสร้างอยู่ในย่านใด การก่อสร้างต้องสามารถกำหนดกลุ่มลูกค้าได้ว่าจะเน้นที่กลุ่มไหนเป็นหลักค่ะ เพื่อให้กำหนดต้นทุนในการก่อสร้างหรือการออกแบบภายในให้เหมาะสม และจะได้กำหนดราคาการเช่าที่ทำให้กลุ่มลูกค้าหันมาสนใจ 2. มองดูคู่แข่งในย่านนั้นๆ เพื่อหาจุดแตกต่างในการก่อสร้างให้โดดเด่นกว่า การรู้ข้อมูลของเจ้าของธุรกิจรายอื่นๆที่เปิดมาก่อน ทำให้ผู้ลงทุนสามารถเอาสิ่งที่ยังขาดมาเพิ่มเติมค่ะ หรือทำสิ่งที่มีอยู่แล้วให้ดีกว่าเดิม ถือเป็นกลยุทธ์การตลาดเบื้องต้นที่สำคัญมาก 3. ต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายที่สำคัญและจำเป็นเพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมาภายหลัง ซึ่งมีหลายอย่างค่ะที่มาเกี่ยวข้องได้แก่ พรบผังเมือง ต้องดูว่าพื้นที่เรานั้นอยู่ในโซนสีอะไรสามารถก่อสร้างได้หรือไม่ พรบควบคุมอาคารเกี่ยวกับการก่อสร้างให้เป็นไปตามแบบที่ทางกฎหมายกำหนด พรบสิ่งแวดล้อม ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีขนาดมากกว่า 80 ห้อง ต้องทำรายงานศึกษาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก่อนเปิดใช้อาคารด้วยนะคะ 4. วางแผนการเสียภาษีรายปีให้ดี โดยในแต่ละปีอพาร์ตเมนต์ต้องเสียภาษีเงินได้ส่วนบุคคลธรรมดา ทั้งแบบสิ้นปีและแบบกลางปี ทั้งนี้ผู้ลงทุนอาจจะขอข้อมูลความรู้จากผู้มีประสบการณ์ ว่าภาษีแต่ละอย่างนั้นจะมีวิธีบริหารจัดการอย่างไรได้บ้าง เพื่อไม่ให้ต้องแบกรับภาระตรงนี้มาก และเป็นไปตามกฎหมายอย่างถูกต้องค่ะ รายรับและระยะเวลาคืนทุน จากที่ทีมงานเราลองสอบถามจากผู้ประกอบการรายหนึ่งให้ข้อมูลเป็นตัวเลขว่า มีการลงทุนก่อสร้างไปกว่า 24 ล้านบาท เป็นการซื้อที่ดินใหม่ 7,300,000 บาท และเป็นค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างอีก 15,710,000 บาท ที่เหลือก็เป็นค่าใช้จ่ายจีปาถะต่างๆที่ตามมาค่ะ ซึ่งก่อสร้างเสร็จแล้วได้ห้องพักจำนวน 48 ห้อง คิดอัตราค่าเฉลี่ยต่อห้อง 4,500 บาทต่อเดือน มีคนเข้าพักแล้วประมาณ 90% ทำให้มีรายได้ต่อปีจากค่าเช่าประมาณ 2,330,000 บาท และมีรายได้อื่นๆอีก เช่น ค่าตู้น้ำหยอดเหรียญ ค่าบริการซักผ้า และอื่นๆ รายได้พิเศษนี้อีกประมาณ 1 ล้านบาทต่อปีค่ะ เมื่อหักรายจ่ายที่เป็นส่วนกลางออกแล้วยังคงเหลือรายรับสุทธิอีกประมาณ 2,100,000 บาทต่อปี นั่นหมายความว่าต้นทุน 24 ล้านบาท จะสามารถคืนทุนได้ในระยะเวลาประมาณ 10 ปีเป็นอย่างน้อยค่ะ แต่ก็มีข้อดีค่ะ ที่ธุรกิจสำหรับครอบครัวที่เป็นสิ่งปลูกสร้างยังประเมินราคาเป็นตัวเงินได้ และยิ่งอยู่นานก็จะยิ่งมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องที่ไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วยค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจอพาร์ตเมนต์และหอพักประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจนี้ที่ประสบความสำเร็จ คือความพึงพอใจของลูกค้าที่มาใช้บริการค่ะ ไม่นับรวมถึงแหล่งทำเลที่ตั้ง ซึ่งเป็นโจทย์แรกๆที่ต้องคิดถึง แต่เมื่อเปิดกิจการแล้วควรทำให้ผู้เช่ารู้สึกถึงความปลอดภัย เช่น การใช้คีย์การ์ดในการเข้าออก นอกจากนี้เรื่องของความสะอาด ความเป็นส่วนตัว บริการที่รวดเร็วทันใจ เมื่อเกิดปัญหาต่างๆล้วนแล้วมีแต่ส่วนช่วยให้ธุรกิจเดินหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ และที่สำคัญค่ะ คือการทำนุบำรุงให้ส่วนกลางมีความทันสมัย สะอาด มีสีสันตัวตึก ไม่จืดจาง ยิ่งเป็นการดึงดูดให้คนเช่าอยากอยู่ต่อ และคนมองหาห้องเช่ารายใหม่อยากเดินเข้ามาหาหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจนะคะว่าตัวเองเหมาะหรือมีความพร้อมมากพอที่จะทำธุรกิจหอพักหรืออพาร์ตเมนต์ให้เช่าหรือไม่ ลองเข้ามาหาคำตอบกับแบบสอบถามค่ะ เตรียมความพร้อมธุรกิจหอพักหรืออพาร์ตเมนต์เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนลงมือทำต่อไปค่ะ